อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกรณีของสนามบินเบตง ที่มีข้อมูลปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ ว่าหลังจากที่มีการก่อสร้างท่าอากาศยานเบตงแล้วยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ ซึ่งมีข้อกล่าวหา 3 ข้อใหญ่ๆ นั่นก็คือเรื่องของทางวิ่งหรือว่ารันเวย์ที่สั้นเกินไป
900 เมตรนะคะ
แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของเส้นทางการบินขึ้นลงของ เครื่องบินที่จะล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของประเทศเพื่อนบ้านในเวลาขึ้นและลง
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการก่อสร้างคลังน้ำมันที่ณขณะนี้สนามบินเบตงไม่มีคลังน้ำมันทำให้เครื่องบินที่มีพิสัยการบินเกินกว่าที่ ปริมาณน้ำมันเนี่ยจะกำหนด จะเติมได้เนี่ยไม่สามารถที่จะเติมเชื้อเพลิงได้เลยบินมาลงไม่ได้ อันนี้คือข้อมูลในโลกออนไลน์
ค่ะ
ทีนี้วันนี้ครับมีอีกหนึ่งท่านที่ออกมาชี้แจงกรณีเช่นนี้เหมือนกันว่าอย่าให้ข้อมูลบิดเบือนในโลกออนไลน์มาชี้นำสังคมเพื่อหวังผลบางอย่างแบบไม่สร้างสรรค์
อืมค่ะ
คนที่ออกมาโพสต์นี่คือใครครับคุณสลินนาครับ
ก็มีกัปตันชื่อโทนี่นะคะบอกว่าเป็นอดีตกัปตันของสายการบินแห่งชาติของเรากันการบินไทยเนี่ยแหละนะคะกัปตันโทนี่บอกว่าเรื่องสนามบินเบตงเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายเรื่องที่ถูกหยิบยกมาจ้องกล่าวหากันในโซเชียลมีเดียเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างในทางการเมือง
กัปตันโทนี่ ฮะ
กัปตันโทนี่เองบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในแวดวงการบินมากว่า 40 ปีนะคะขอเสนอข้อมูลแบบสรุปแบบนี้ค่ะ กรณีสนามบินที่เขาสร้างเนี่ยนะคะเขาทำการศึกษาสำรวจวิเคราะห์วิจัยกันมาเสร็จสรรพเรียบร้อยสร้างเพื่ออะไรปริมาณการจราจรทางอากาศเป็นอย่างไรใครได้ประโยชน์ผลการศึกษาที่ได้ก็นำไปพิจารณาสร้างใช่ว่าเมื่อเอ่ยถึงสนามบินจะต้องเป็นสนามบินที่มันหน้าตาเหมือนกันหมดตามความคิดของผู้ที่ไม่มีความรู้จริงในด้านการบินนะคะแล้วก็บอกว่าตัวเลขความยาวสนามบินเนี่ยก็ผิดเพี้ยนแนวคิดเรื่องเครื่องบินใหญ่ลงไม่ได้เพื่อให้สอดคล้องกับความยาวสนามบินก็ถูกต้องที่900 เมตรที่ว่าเครื่องบินใหญ่จะลงได้ยังไงถ้ารันเวย์มันสั้นขนาดนั้นฟังดูเหมือนสมเหตุสมผล ทีนี้ต่อมาเนี่ยนะคะก็บอกว่าถ้าอยากให้เครื่องบินใหญ่มาลงเนี่ยนะคะ ก็ต้องตอบคำถามให้ได้ข้อหนึ่งก่อนว่าจะเอาเครื่องขนาด 200-300 ที่นั่งเนี่ยเครื่องใหญ่ไปลงที่สนามบินเบตง ทำไมและเพื่ออะไรขาดทุนป่นปี้รู้ไหมว่า operating cost การใช้ขนาดของเครื่องบินแต่ละเที่ยวแต่ละสนามมันมหาศาลขนาดไหนตลาดที่จะรองรับผู้คนที่เดินทางณจุดนั้นเนี่ยคือระยะเริ่มต้นใช้เครื่องขนาด ATR ก็เพียงพอแล้วสนามบินความยาว 1,800 เมตรได้ความเหมาะสมปลอดภัยเต็มพิกัดเพื่อขยายไปถึง 2,500 เมตรในอนาคตก็อยู่ในแผนแต่ที่ยังไม่ทำตอนนี้มันเปลืองงบประมาณค่ะอันนี้ท่อนแรกนะคะ
ฮะ ครับส่วนเรื่องน้ำมันกัปตันโทนี่ก็เขียนอย่างนี้เลยครับว่าน่าขันแต่เอาละไม่รู้จริงก็ไม่เป็นไร สนามบินในต่างจังหวัดของไทยยกเว้นสนามบินหลักใหญ่ๆเขาใช้วิธีขนส่งจากที่อื่นเป็นส่วนใหญ่ไม่ถึงขนาดต้องสร้างคลังน้ำมันตามความเพ้อฝันของผู้โจมตีทราบหรือไม่ว่าเครื่องบินสายการบินต่างๆที่บินในประเทศพอออกจากกรุงเทพนะคุณสลินา
ค่ะ
ไม่ว่าจะจากดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิเขาเติมน้ำมันแบบชนิดที่ว่าเผื่อแล้วคุณผู้ชม ไปถึงจุดหมายแล้วกลับมากรุงเทพได้กลับมาต้นทางได้นะครับโดยมีข้อแม้ว่าต้องไม่เจอการเผาผลาญที่ไม่อยู่ในแผนการบินเช่นสภาพอากาศที่ไม่ดีหรือพอไปถึงแล้วลงไม่ได้ต้องบินวนหรือต้องบินไปลงสนามบินอื่นกรณีแบบนี้พอลงไปแล้วก็จะต้องเติมน้ำมันเครื่องบินก่อนกลับดังนั้นในกรณีปกติจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมันเมื่อออกจากสนามบินในประเทศไทยเสียเป็นส่วนใหญ่เมื่อเป็นเช่นนี้การสต็อกน้ำมันด้วยคลังน้ำมันจึงไม่มีความจำเป็นแต่อย่างใดครับ
กลับมาได้ค่ะ อ่า
ส่วนขนาดของเครื่องบินที่ใช้จำนวนเที่ยวบินก็จะเป็นองค์ประกอบพิจารณาเรื่องนี้ถ้ามีใครบ้าจี้คิดสร้างคลังน้ำมันขึ้นมาสิครับควรตั้งคำถามตรวจสอบอย่าให้เม็ดเงินกระเด็นเข้ากระเป๋าใครได้
ค่ะแล้วก็ยังมีเรื่องที่โจมตีว่าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเปิดใช้งานไม่ได้เพราะรันเวย์สั้นเครื่องจะขึ้นลงเนี่ยต้องไปใช้น่านฟ้าประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็บอกว่าตำแหน่งของสนามบินชิดเขตแดนมาเลเซียเกือบทุกด้านมีมุมที่ฝ่ายเราต้องขบคิดด้วยเหมือนกันเนื่องจากพื้นที่ติดชายแดนมากนะคะการบินเนี่ยบางครั้งเป็นเส้นตรงตามแผนการบินไม่ได้เช่นว่าถ้าสภาพอากาศไม่ดีดังนั้นโอกาสล้ำน่านฟ้ามาเลเซียก็มีโอกาสเกิดขึ้นแต่ปัญหานี้แก้ได้ค่ะคงต้องใช้เวลาทางวิ่งของสนามบินหันทิศตะวันตกเฉียงใต้กับด้านตรงข้ามคือตะวันออกเฉียงเหนือนะคะถ้าเครื่องบินลงที่รันเวย์ 25 คือฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะคะมุมร่อนจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าไปลงฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือคือรันเวย์ 07 เครื่องบินขนาดใหญ่หรือเครื่องไอพ่นอาจจะมีปัญหาบ้างในอนาคตแต่ถึงอย่างไรก็ตามคงจะต้องเจรจากับมาเลเซียอยู่ดีเผื่ออนาคตหรือกรณีล้ำแดนโดยจำเป็นเช่นว่าหลบสภาพอากาศถ้าไม่จำเป็นก็อยู่ในเขตเราดีที่สุดดังนั้นมันก็อยู่ที่การเจรจาและเป็นไปตามหลักสากลนั่นเองค่ะ
ครับกัปตันยังบอกอีกด้วยว่าไทยกับมาเลเซียไม่ใช่ศัตรูกันไม่เหมือนสนามบินอินชอนหรือสนามบินคิมโปของเกาหลีใต้ถ้าบินล้ำเข้าแดนเกาหลีเหนืออันนี้ไม่ได้เลยจะถูกยิงทันทีนักบินและเจ้าหน้าที่เรดาร์ต้องระวังกันเป็นพิเศษส่วนท่านที่จ้องโจมตีบิดเบือนหรือไม่รู้ความจริงก็ทราบซะตรงนี้เลยนะครับกัปตันโทนี่บอกแล้วถ้าไปใช้น่านฟ้าประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้สนามบินชางงีของสิงคโปร์คงจะต้องปิดถาวรเลยทันที
ค่ะ โอ้ใช่ใช่
เพราะเวลาเครื่องบินวิ่งขึ้นล่อนลงจากน่านฟ้า ล้ำเข้าไปในพรมแดนของมาเลเซียและอินโดนีเซียทั้งนั้นเลยปัญหาของประเทศไทยเวลานี้กัปตันโทนี่แกสรุปไว้เลยนะคุณสลินา
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาของประเทศไทยเวลานี้คือคนจ้องหาเรื่องบิดเบือนและคิดว่าคนไทยคนอื่นโง่นั่นแหละครับดังนั้นทุกปัญหาต้องมีทางออกแต่คนบางกลุ่มชอบทำให้ทุกทางออกมีปัญหา คิดจะกล่าวหาเรื่องอะไรควรศึกษาให้ถ่องแท้เสียก่อนเอาละครับรายละเอียดมีมากมายขอเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
นะ
อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ เอาล่ะมาดูเรื่องของพรบ NGO กันหน่อยดีไหมคะ
ครับ
เมื่อวานครม.เนี่ยมีมติออกมาเห็นชอบร่างพรบการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่แสวงหากำไรนะคะ
ฮะ
อันนี้เนี่ยหลักๆเลยคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะ ก็บอกว่าที่มีมติเห็นชอบร่างพรบดำเนินกิจการขององค์กรไม่แสวงหากำไรพศของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่มอบหมายให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รับร่างไปรับฟังความคิดเห็นแล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบร่างตามกฎหมายมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญแล้วเรียบร้อยแล้วก็มีพรบหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ในปีพศ 62 แล้วก็มาเสนอครม.นี่แหละค่ะคืออันนี้นะเขาจะมุ่งเน้นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรทำให้เกิดความร่วมมือภาครัฐและเอกชนให้ทำกิจการอะไรต่างๆเนี่ยเปิดเผยโปร่งใสและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะด้วยค่ะคุณวรเทพ
ครับ ทีนี้สาระสำคัญที่ก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่เขา
ไฮไลท์เลยล่ะ
ยกขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าอย่ามีเลยพระราชบัญญัติฉบับนี้มันเป็นการไปตอน
ค่ะ
NGO เป็นการไปควบคุมก้าวก่ายแทรกแซง
ค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งหลายคนก็บอกว่าดีแล้วมันควรจะมีเพราะว่ามันมีองค์กรเหล่านี้ที่รับเงินจากต่างชาติเข้ามาปั่นป่วนประเทศไทยอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่กลัวเกรงกฎหมายนะครับทีนี้สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะมีบางช่วงบางตอนเช่น กำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรไม่แสวงหากำไรประกอบไปด้วยรัฐมนตรีพม.เป็นประธานกรรมการมีหน้าที่และอำนาจส่งเสริมพัฒนาองค์กรพวกนี้และเสนอแนะครม.เรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องภาษีให้แก่องค์กรไม่แสวงหากำไรและผู้สนับสนุนอย่างนี้นะ
ค่ะ
หรือจะเป็นข้อที่เขาบอกกันว่าเป็นข้อที่ คอขาดบาดตายก็คือ
เรื่องเงินใช่ไหม
องค์กรไม่แสวงหากำไรต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรเช่นชื่อวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งวิธีการดำเนินการแหล่งที่มาของเงินทุน
ค่ะ
และรายชื่อผู้รับผิดชอบและห้ามไม่ให้ดำเนินงานที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐการดำเนินงานที่ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมหากได้รับเงินจากต่างประเทศต้องแจ้งชื่อแหล่งเงินทุนต่างประเทศบัญชีธนาคารที่จะรับเงินจำนวนเงินที่จะได้รับและวัตถุประสงค์ของการนำเงินไปใช้จ่ายด้วยตรงนี้แหละที่มันแตกเป็นสองข้างทันทีแต่ข้างใหญ่ๆคือ
ค่ะ
มันก็เป็นปกติ องค์กรแบบนี้ในต่างประเทศเองเขาก็ต้องแจกแจงเขาก็ต้องควบคุมหลายประเทศถ้าคุณไม่แจกแจงไม่ควบคุมและทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับประเทศเขาเขาไล่คุณออกไปนอกประเทศเลยนะ
ค่ะ
นะฮะอ่ะอันนี้ก็ทางคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางยกร่างพรบฉบับนี้ไปนะครับ
ค่ะส่วนเรื่องของสภาเนี่ยออกมาแจกแจงคือมีข่าวอย่างนี้ค่ะบอกว่าค่าอาหารสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ตกหัวละ 2,500 บาท ร้อนถึงสภาต้องบอกว่านี่เป็นข่าวปลอมอย่าเชื่อนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวไปดูว่าสภาเขาแจ้งกันยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ว่าที่เรือตรียุทธนาสำเภาเงินที่ปรึกษาด้านกฎหมายในฐานะโฆษกประจำสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะก็ออกมาชี้แจงที่มีการไปแชร์กันเนี่ยว่าการเบิกค่าใช้จ่ายค่าอาหารของสสในวันประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะคะเป็นเงิน 2,500 บาทต่อคนต่อวันโอ้นี่มันมื้อหรูเลยนะคุณประเทศถ้ากินแบบนี้นะรวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะ 1,250,000 บาทต่อวันโดยมีจำนวนสส500 คน คนละ 2,500 บาท อันนี้เนี่ยทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปตรวจสอบแล้วเป็นข่าวปลอมค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยสำนักเลขาธิการสภาเองก็รายงานข้อมูลที่ถูกต้องต่อศูนย์ข่าวปลอมของกระทรวง DES ไปแล้วนะคะเรื่องของการเบิกจ่ายค่าอาหารของสมาชิกสภาว่ามันก็เป็นไปตามระเบียบเรื่องของการเบิกจ่ายค่าอาหาร ในส่วนของราชการสังกัดสภาปัจจุบันเนี่ยเบิกจ่ายกันจริงๆนะคะอัตราไม่เกิน 1,000 บาทต่อคนซึ่ง 1,000 บาทเนี่ยมันครอบคลุมอะไรบ้างก็มีค่าอาหารว่างเครื่องดื่มตลอดทั้งวันค่าอาหารกลางวันมีอาหารเย็นด้วยตลอดจนภาษีมูลค่าเพิ่มและค่าบริการต่างๆซึ่งปัจจุบันสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะเบิกจ่ายโดยคำนวณจากจำนวนสมาชิกเฉลี่ย 475 คนก็รวมเป็นเงิน 475,000 บาทต่อวันหรือถ้าคิดเป็นต่อสัปดาห์นี่จะอยู่ที่ 950,000 บาทต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นมื้อละ 2,500 นั้นข่าวปลอมค่ะอันนี้ต้องชี้แจงกันไว้แบบนี้นะคะ
ครับนะครับ